ครับตอนแรกก่อนที่เราจะไปนะก็ต้องใส่ชุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เฮ็ดจากผ้าร่มเนาะที่ให้ไหว้ของบ่าวต้อมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับมื้อนี้พอกับพยงแล้วก็เจ้าพอตอนะครับน้องต้อมคนทำมาหากินครับนี่มาตั้งที่ครับอย่าให้เสียเวลานะครับมื้อนี้เราจะพากันไปติดขอบเลยครับ ติดขอบห้างต่อ <laughs> ครับนี่คือชุดเจ้าต่อนะครับ ประกอบด้วยผ้าร่มยิบนะครับแล้วก็ชุดระบายอากาศเห็นไหมครับ มอเตอร์นะครับกับแบตเตอรี่เฮาง่ายๆครับใส่เข้าไปสิ ถ้าใส่ผ้าธรรมดาบ่ได้ครับเพราะว่าตอมันเหล็กในมันแหลมแห้งมันจะทะลุสอดนะครับ ลึก นี่ครับของนะครับนี่ โอ้โห ร้อนไหม นิดหน่อยครับ ตื่นเต้นนะครับเวลาไปเอานะครับอยู่ไกลๆระยะไกลเนี่ยตุบตับตุบตับเลย
กองเข้าไปนี่ก่อน
หลังจากได้หั่งตอมาเรียบร้อยครับ เราจะมาแกะ นี่ครับโอ้ยถึงมักสาวลั่นผู้เพิ่นอยากกินนะครับ
ถอดฝามันออก
เจ้าพ่อต่อสอนนะครับวิธีการเอาต่อออกจากห้างครับนี่ ยิกจังซี่
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นว่ายิกเนาะ
แม่นครับหยิบ
ยิบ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 ออกมายิบหรือว่ายิกออกมานะครับ
เอาฝามัน หยิกก็ได้
นี่นะครับสีขาวๆนี่ วิธีพื้นบ้านเฮาครับ หาต่อกลับไปช่วงฤดู ก็เริ่มจากแต่ช่วงเข้าพรรษาครับถึงออกพรรษา สูตรการเอาออกก็มีหลายแบบนะครับบางหม่องก็นึ่งก่อนเนาะน้องต้อมเนาะ
ครับแม่นครับ
นึ่งเพื่อให้สุกแล้ว ต่อเฮาสิบ่แตกโตนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเฮ็ดแบบบ้านๆให้เบิ่งก่อน ที่ได้เห็นว่าความสดของต่อที่ น้องเพิ่น เลี้ยงไว้นี่สุดยอดแฮงครับเต็มทุกโตทุกห้างเลย เรียบร้อยแล้วครับสองด่างเคิ่นเป็นด่างเนาะเฮ็ดจั่งใด
แม่น
แม่น
ครับ
สองแผ่น
สองด่างหรือว่าสองแผ่นแล้วนะครับ แต่ว่าสองห้างนี่ก็คือล้นกระด้งครับ <laughs> ถือว่าหลายเป็นโลครับโลเกือบ2โลนะครับนี่ หลายเติบ ครับเราจะต้มน้ำนะครับแล้วก็ลวกเอา ก็เฮ็ดได้หลายวิธีครับทั้งนึ่งทั้งหยังนะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ รอให้น้ำเดือดครับให้แข็งโตก็ถือว่าใส่ได้ครับ ราดด้วยน้ำเย็นครับเพื่อเฮ็ดให้โตต่อเฮามันแข็งโต เห็นบ่ครับแข็งโป๊กเลยครับวันนี้ก็ง่ายเลย
เราเอาเครื่องปรุงลงก่อน ต่อมัน
มาพี่น้องครับมื้อนี้เมนูแซ่บ มาทั้งที่ครับก้อยต่อ หรือว่าลาบต่อก็ว่าได้เนาะ
โลหนึ่งได้เลยค่ะ
ตามด้วย
นิดนึง
ข้าวคั่วบ้านเฮาครับคั่วเองหอมๆ ตบท้ายด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกครับ ตามด้วยข่าเผาสับครับสักน้อยนะครับ ครับหลังจากนั้นคนครับ คนเบาๆครับ โอ้ยหอมกับขวงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ตบท้ายด้วยมะนาวครับเพิ่มความเปรี้ยวแน่นอนครับ ชวนกินแห้ง บักนาวแป้นบักนาวหอม หอมเปรี้หอมสดแล้วครับแล้วก็สะระแหน่ ครับครบเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับนี่หน้าตาครับโอ้ย
อย่างสวยเลยค่ะ
อยากกินปลาอันปลาเขาไปเห็นงูมันหาได้ไม่เสียงูจ้ะ
นี่ครับ
มันบ่ค่อยได้ขายเท่าใดเลยบ่ต้องใส่ หาเก็บเห็ด เก็บมาแล้วเก็บผักไผ่ มันบ่ได้โต
หอมครับ หอมมะลิครับ หอมอุ้ยหุย นะครับ มาครับกินข้าวนำกันครับพี่น้องมาเด้อครับ เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้มา แจมกับเจ้าพ่อต่อนะครับ น้องต้อมนะครับพี่ก้อย แล้วก็หัวต่อเนาะ บ้านๆเฮานะครับ ภาษาเหนือคือว่าลำแต้บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลำแต้แต้ นะครับ
ลำแต้แต้ทำอีแซ่บอีหลีเด้อ
ว่าต่อ
ลูกโดด
มันคือหยังก่อนน้องต้อม
แจ่วตำป่นกับหน่อไม้ต้ม
ครับ ชาวบ้านผู้มันมาก คุยตุ้ยคำใหญ่ๆนะครับ บรรยากาศบ้านๆเฮานะครับ ฝนรินเนาะอยู่ที่จังหวัดน่านครับมื้อนี้ นู่นบ้านเฮ็ดง่ายๆสิแหละบ้านเฮา โอ้ มันเลยต่อนี่เนาะ
ทำจอใช่ไหมเนาะ
เขาเอิ้นว่าสดแท้เนาะ
ทำจออ่างจอแดง
แม่น
รอแดง น้ำ
ครับ